อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอนมาทำเมนู แกงฟักทองกะทิสด อิ่มอร่อยง่ายๆได้สไตล์มลายู แกงกะทิข้นๆ หอมหวานมันอร่อยมาก นำฟักทองมาแกะเปลือกออกเล็กน้อย แกะไปเรื่อยๆให้หมดเลย จากนั้นหั่นเป็นชิ้นขนาดตามชอบได้เลยค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปล้างทำความสะอาด นำใบตำลึงมาเด็ดเอาแต่ใบ เด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปล้างทำความสะอาด ต่อไปขั้นตอนการทำเครื่องแกง นำเกลือมาใส่ในครก ตามด้วยพริกไทยดำ โขลกให้ละเอียด แล้วก็ใส่หอมแดง โขลกให้ละเอียด ใส่กระเทียม โขลกให้ละเอียด ใส่กะปิ โขลกให้ละเอียด ใส่เนื้อปลาที่เราต้มและแกะก้างออกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นโขลกทุกอย่างให้ละเอียดเข้าด้วยกัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนของเครื่องแกง ก็จะได้ประมาณนี้ ตัดขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน ต่อไปทำแกงฟักทองกะทิสด ใส่ฟักทองลงไป ตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกไว้ ใส่กะทิลงไป จากนั้นเปิดไฟใช้ไฟกลาง คนเบาๆให้เครื่องแกงละลาย แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย คนคลุกเคล้าให้น้ำตาลละลาย ต้มฟักทองจนสุกโดยใช้ไฟกลาง จะดูยังไงให้ฟักทองสุก ลองเอาช้อนมาจิ้มดู ถ้าจิ้มได้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบตำลึงลงไป คนเบาๆเล็กน้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยปิดเตาจัดใส่ชามได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู แกงฟักทองกะทิสด อิ่มอร่อยได้ง่ายๆ สไตล์มลายู เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ